ทีมรวมพลังชาวรือเสาะเข้าใจเข้าถึงจุดเปลี่ยนเพื่อรือเสาะ ทีมรวมพลังชาวรือเสาะนโยบายเป็นเรื่องใกล้ตัวพี่น้องประชาชนมากที่สุดและเป็นเรื่องสำคัญนโยบายแรกที่ทีมรวมพลังชาวรือเสาะตั้งใจจะทำหลังได้รับการเลือกตั้งอาทิเช่นด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านความสะอาดถนนหนทางแสงสว่างทุกพื้นที่สิ่งแวดล้อมองค์กรจิตสาธารณะด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนกลุ่มสตรีผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุเป็นต้นด้านศาสนาด้วยพหุวัฒนธรรมทุกๆด้าน ด้านการท่องเที่ยว ชุมชนสร้างสรรค์จัดการตนเองลานชุมชนสัมพันธ์เสียงตามสายด้านการกีฬาทีมรวมพลังชาวรือเสาะขอขอบคุณรอยยิ้มกำลังใจการมีส่วนร่วมเพื่อจุดเปลี่ยนในการพัฒนาเมืองรือเสาะ
หัวใจ ใครไม่ต้องถาม ไม่ใจดำ ดังคำเล่า
พี่น้องชาวเทศบาลตำบลรือเสาะทีมรวมพลังชาวรือเสาะต้องขอคะแนนเสียงจากทุกๆท่านด้วยครับด้วยความตั้งใจจริงของทีมเรา ให้ทีมรวมพลังชาวรือเสาะได้มีโอกาสเข้าไปเสริมสร้างจุดเปลี่ยนให้ดียิ่งขึ้นโปรดเลือกนายกนายอับดุลเลาะห์ ยี่ยูโซะผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะเบอร์สองเบอร์สอง เลือกทั้งทีมเขตหนึ่งเบอร์เก้าเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสองและเบอร์สิบสามรายชื่อสมาชิกเขตหนึ่งนายประพันธ์ฤทธิวงศ์หมายเลขเก้า นายกิติศักดิ์ราชสมบัติหมายเลขสิบ นางจิตติมาคงปานหมายเลขสิบเอ็ด นายอัดรอนดุงอโบสหมายเลขสิบสอง นายปฐมพงษ์รัตนสุวรรณหมายเลขสิบสาม
กลับไปพัฒนาเพื่อให้บ้านนาอยู่ดีกว่าเดิม
เลือกทั้งทีมเขตสอง เบอร์ สิบเอ็ด เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสาม และเบอร์ สิบสี่ รายชื่อสมาชิกเขตสอง นายสมานแวสมะแอ หมายเลข สิบเอ็ด นายอาลือนัง สามามะ หมายเลข สิบสอง นายฮูมามมัสอาว หมายเลข สิบสาม นายมัสไซนง ดาราแม หมายเลข สิบสี่ อย่าลืม ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โปรดเลือก ทีมรวมพลังชาวรือเสาะยกทีม ถึงเวลาเปลี่ยน เพื่อชาวรือเสาะ
เพราะความเมตตา พี่น้องมีให้ ดังกำลังใจ ให้ผมสู้มา